นี่คุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีคุณก็มายืนเศร้าอยู่ตรงนี้คนเดียว คุณ ผมคิดถึงอดีต อดีตมีอะไรเหรอคะที่ทำให้เศร้า จะยอมติดคุก หรือว่าแต่งงานกับลูกสาวเขา ผมก็เลยบอกพ่อเขาว่า ยอมแต่งงานกับคุณ พ่อกับแม่ตายหมดแล้วญาติพี่น้องไม่เหลือใครสักคนเลย ลูกกับเมียก็ยังไม่มี ครอบครัวผมยังไม่มีเลยครับ ผมตัวคนเดียว มีแค่ไอ้เพื่อนสองคนที่มันจมน้ำอยู่ข้างหน้าผมเมื่อกี้ ขอได้ไหมครับ สวัสดีครับ นุ๊กธนดลครับ วันนี้จะมาเล่านิทานสั้นๆให้ฟังนะครับ อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมไปเลยครับ เรื่องเล่าของสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ อยู่ในบ้านของเขานะครับ วันนั้นสามีกับภรรยาเขาอยู่สถานที่ตรงที่เขากินข้าวด้วยกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะตั้งแต่เริ่มคบกันเลย และสามีก็เลยเกิดอาการซึมเศร้า โดยที่ไม่รู้สาเหตุภรรยาก็เลยถาม นี่คุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีคุณก็มายืนเศร้าอยู่ตรงนี้คนเดียว คุณ ผมคิดถึงอดีต อดีตมีอะไรเหรอคะที่ทำให้เศร้า คุณจำได้ไหมในวันนั้นวันที่ผมนั่งกินข้าวกับคุณแล้วก็พ่อของคุณวันนั้นพ่อของคุณจับได้ ว่าผมทำคุณท้อง ผมทำคุณมีลูก เขาเลยถามผมว่า จะยอมติดคุกหรือว่าแต่งงานกับลูกสาวเขาผมก็เลยบอกพ่อเขาว่า ยอมแต่งงานกับคุณ แล้วทำไมอะคะแล้วมันเศร้าตรงไหนอะเรื่องราวของเราอะถ้าวันนั้นผมยอมติดคุก วันนี้ผมคงได้ออกแล้ววันนี้ผมคงได้ออกแล้ว สวัสดีครับ อีกหนึ่งเรื่องครับค่ำคืนนี้ครับมีผู้ชาย3คนนะครับ3คนกำลังจะจมน้ำนะครับตะเกียกตะกายเลยทั้ง3คนกำลังจะจมน้ำแล้วแต่ดันมีเทวดาครับปรากฏขึ้นมา1องค์เทวดาก็เลยพูดขึ้นมาทันทีเลยไม่รู้ว่าเทวดามาจากไหนนะข้าจะให้พรของพวกเจ้าคนละ1ข้อเลือกมาเลยว่าพวกเจ้าอยากจะได้พรอะไร ด้วยความที่จมน้ำ เด็กผู้ชายคนแรกก็เลยนึกถึงลูกกับเมียตอนนี้ชีวิตผมพ่อกับแม่ก็ตายแล้วเหลือแค่ลูกกับเมียผมยังไม่ได้ดูแลลูกกับเมียแบบสุดชีวิตเต็ม 100% เลยอยากจะขอกลับไปดูลูกกับเมียเทวดาก็เสกปิ้ง ได้กลับไปดูลูกกับเมีย มาถึงคนที่สองครับตอนนี้ผมยังไม่มีลูกมีเมียเลยครับผมมีพ่อกับแม่แต่ผมก็ยังไม่เคยดูแลพ่อกับแม่ให้ดีมากๆเลยครับผม ก็เลยอยากกลับไปดูต่อจากนี้ผมจะเป็นคนดีจะดูแลพ่อกับแม่ตลอดชีวิตเทวดาก็เสกปิ้ง เหลือคนสุดท้ายคิดหนักเลยคราวนี้บอกกับเทวดาว่าพ่อกับแม่ของผม ตายหมดแล้วครับ พ่อกับแม่ตายหมดแล้วญาติพี่น้องไม่เหลือใครสักคนเลย ลูกกับเมียก็ยังไม่มี ครอบครัวผมยังไม่มีเลยครับ ผมตัวคนเดียว มีแค่ไอ้เพื่อนสองคนที่มันจมน้ำอยู่ข้างหน้าผมเมื่อกี้ ขอได้ไหมครับ ผมไม่มีใครจริงๆผมเหลือแค่เพื่อนสองคน ขอเพื่อนสองคนผมกลับมาได้ไหมครับ ผมไม่มีใครจริงๆผมเหลือแค่เพื่อนสองคน ขอเพื่อนสองคนผมกลับมาได้ไหมครับ เทวดาก็เสกปิ้งเพื่อนสองคนกลับลงมา ผลปรากฏว่า ตายทั้งสามคน ตายทั้งสามคน